ช่วงนี้หลายพื้นที่อากาศร้อนจัดสลับกับมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้นะคะ เมื่อวานนี้ 12 มีนาคมหนักที่สุดเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู บ้านเรือนเสียหายไปกว่า 300 หลังคาเรือนเลยค่ะ
นี่เป็นภาพความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู หลังเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 12 มีนาคมค่ะ ซึ่งจากการสำรวจความเสียหายพบว่า 5 อำเภอที่ได้รับผลกระทบ ก็มีอำเภอเมือง อำเภอนากลาง อำเภอศรีบุญเรือง อำเภอสุวรรณคูหา และอำเภอโนนสัง รวมทั้งหมด 13 ตำบล 40 หมู่บ้าน มีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายไป 333 หลังคาเรือน ถนน 6 แห่ง วัด 2 แห่ง เสาไฟฟ้าหักโค่น 7 ต้น โดยเฉพาะอำเภอเมืองที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด มีบ้านเรือนเสียหาย 189 หลัง นอกจากนี้ยังมีนายหมาด ขอสงวนนามสกุลอายุ 71 ปี ยังได้รับบาดเจ็บจากเหตุวัสดุตกใส่ศีรษะขณะพายุพัดถล่ม หลังเกิดเหตุทางจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้สั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่เร่งสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือชาวบ้านแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณา รวมถึงสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ซึ่งพายุฤดูร้อนก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิด แล้วแต่ละพื้นที่ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ